วันนี้ผมก็จะมาแนะนำนะครับ dungeon ที่คุณต้องทำเป็นรายวันและก็รายสัปดาห์นะครับประกอบไปด้วย dungeon รายวันนะครับทั้งหมด3 dungeon ก็คือแดนแห่งความรุ่งเรืองนะครับต่อวัน 1 ชั่วโมง ป่าแห่งการฝึกฝนต่อวัน 1 ชั่วโมง แล้วก็ซากโบราณซานโคนานะครับต่อวัน 1 ชั่วโมง กับแบบรายสัปดาห์นะครับก็คือวิหารอิลเลธานะครับตัวนี้จะได้สูงสุดอยู่ที่ 10 ชั่วโมงต่อสัปดาห์นะครับแล้วก็รีให้ตอนวันจันทร์นะครับเวลาตี 3กับอีกการหนึ่งจะเป็น dungeon พิเศษนะครับแล้วก็สามารถ PK กันข้ามเซิร์ฟได้นะจะเป็นถ้ำน้ำแข็งมาซาตานะตัวนี้ก็เป็นต่อสัปดาห์ 10 ชั่วโมงเช่นกันนะครับในช่วงแรกของต้นสัปดาห์นะครับให้คุณโฟกัสแค่3 dungeon นะครับก็คือรายวันวันละ1ชั่วโมงนะครับประกอบไปด้วยแดนแห่งความรุ่งเรืองเนี่ยให้เรียกสั้นๆว่าเป็น dungeon โมริออนนะครับก็คือใช้เวลา1ชั่วโมงในการฟาร์มอย่างนี้มีแบ่งเป็นทั้งหมด4เลเวลนะครับก็คือตามระดับเลเวลเรา 30 40 50 แล้วก็ 60 ซึ่งจะมีของระดับสูงขึ้นด้วยนะที่ 30 นะครับจะได้เป็นโมริออนหลักๆเนี่ยซึ่งราคาในตลาดค่อนข้างแพงนะครับมีทั้งแบบที่ผูกมัดแล้วก็ไม่ผูกมัดนะครับซึ่งถ้าเกิดแบบไม่ผูกมัดนะครับราคาในตลาดก็ถือว่าค่อนข้างสูงนะครับในช่วงแรกเนี่ยผมคิดว่าสำหรับสายฟรีสายเติมน้อยเนี่ยให้เทขายไปก่อนนะครับแล้วก็ตัวที่เป็นชนิดผูกมัดนะครับซึ่งขายไม่ได้เนี่ยไปใช้งานในการ craft จะดีกว่า เพราะว่าเพชรที่ขายได้นะครับคุณสามารถเอาไปพัฒนาตัวได้หลายด้านมากๆอย่างของผมเองนะครับก็ได้ชนิดไม่ผูกมัดมานะสามารถวางขายในตลาดได้ ใน dungeon โมริออนนี้นะครับจะมีการ boost ตัวที่เป็นทองให้นะครับซึ่งก็จำเป็นในการพวกซื้อพวกสมุด skill แต่ว่ามันก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นหรอกเป้าหมายจริงเราเพื่อหาโมริออนนะครับแล้วอีกอันนึงจะเป็นตาแห่งความรุ่งเรืองเนี่ยเป็นไอเทมยัดสมุดนะครับก็คือจะได้ status นะครับค่อนข้างเยอะอยู่ แต่ก็เช่นเดียวกันกับโมริออนนะครับเป็นไอเทมที่สามารถขายได้ในช่วงแรกก็ราคาค่อนข้างดีนะครับแล้วเราค่อยไปซื้อกลับมายัดสมุดในช่วงที่ราคาเริ่มลงก็ได้เพราะว่าหลังจากที่คนเริ่มหากันได้เยอะแล้วเนี่ยไอ้พวกนี้มันก็จะราคาตกตาม demand supply นะครับ ในแต่ละ dungeon นะครับจะประกอบไปด้วย monster 4ประเภทนะครับ ก็คืออันนี้จะมีกอบลินทั้งหมด4 3ตัวแล้วก็กระต่ายหางฝุ่นนะครับแล้วก็จะมีไอเทมอื่นๆแทรกไว้ในนั้นนะครับอย่างอันนี้มันจะเป็นเหมือนกับพวก skin อาวุธนะครับที่ก็ขายได้ราคาแต่ว่าก็แทบจะไม่เคยเห็นตกเลยนะซึ่งคำแนะนำนะครับเขาบอกว่าให้ ล่าเป็นพวกกระต่ายหางฝุ่นที่ไม่มีไอเทมอื่นแทรกอ่ะมันจะได้ง่ายกว่าเพราะว่าไอเทมดูจากลำดับนะครับจากบนลงล่างเนี่ยอันล่างสุดมันจะหาได้ง่ายกว่าถึงแม้จะเป็นสีทองก็ตามนะครับดังนั้นนะครับการล่าพวกที่เป็นกอบลินที่มีไอเทมอื่นแฝงเนี่ยก็เหมือนกับเป็นการหารเปอร์เซ็นต์ drop นะครับเขาก็เลยแนะนำว่าให้ล่ากระต่ายเป็นหลักนะ แล้วก็ในชั้นที่สูงขึ้นไปนะครับจะมีตัวที่เป็นไอถุงแร่ทองคำนะครับอันนี้รู้สึกว่าจะมีทั้งแบบผูกมัดและไม่ผูกมัดเช่นกันถ้าเกิดเป็นแบบไม่ผูกมัดนะครับคุณสามารถวางขายได้ซึ่งก็สุลต่านที่เขาต้องการเพิ่มตัวที่เป็นโกนะครับตัวทองเนี่ยก็จะมามักซื้อกันในราคาค่อนข้างแพงเลยนะ แล้วก็จะมีคำสั่งกิลนะครับใช้ในการเพิ่มจำนวนของ quest guild รายวันที่ปกติจะทำได้แค่วันละ 5 ครั้ง ก็คือในส่วนนี้นะครับพอคุณทำ quest guild ครบ 5 ครั้งต้องใช้ใบเมื่อกี้นะครับในการเพิ่มจำนวนครั้งต่อวัน อีก 2 อันจะเป็นป่าแห่งการฝึกฝนแล้วก็ซากโบราณซานโคด้าเนี่ยผมให้ความสำคัญนะครับซานโคด้าเป็นอันดับ 2 นะมันเป็น EXP แล้วก็จะมีตัวค่าความชำนาญอาวุธจริงๆตัว XP อ่ะไม่ค่อยเยอะแล้วก็บวกกับการที่คนในพื้นที่ค่อนข้างเยอะนะครับทำให้เราได้ EXP นะครับในการฟาร์มแทบจะไม่ต่างจากข้างนอกเลยนะแต่ว่าหลักๆคือจะเป็นเรื่องของค่าความชำนาญอาวุธนะครับค่าความชำนาญอาวุธนะครับตัวนี้ก็คือคุณใช้อาชีพไหนนะครับเป็นหลักก็จะใช้ของอาชีพนั้นๆอย่างของผมดาบโล่นะมันก็จะอัพเลเวลแล้วก็ได้ status เพิ่มไปเรื่อยๆซึ่งตัวนี้ได้จากการเก็บเวลปกติไม่ค่อยเยอะ แต่ได้จากในนี้นะครับก็คือ 1 ชั่วโมงเนี่ยคุณเก็บตัวนี้จะค่อนข้างเยอะมากๆนะต่อไปก็จะมีตัวตาที่เอาไปยัดสมุดด้วยเช่นกันนะครับ แล้วก็ขายได้ราคานะ ในชั้นสูงขึ้นนะครับก็จะได้พวก EXP ที่มากขึ้นนะ ส่วนอันดับสุดท้ายนะครับถ้าเกิดคุณไม่มีเวลาจริงค่อยมาลงก็ได้ก็คือป่าแห่งการฝึกฝนเนี่ยมันใช้ในการหากล่องตัวที่เป็นทรัพยากรนะครับก็คือทั้งกล่องเขียวกล่องแดงกล่องขาวนะครับกล่องเขียว drop ง่ายกว่าแต่ว่าของที่เปิดได้จะเป็นวัตถุดิบขั้นต้นนะครับ4อย่างก็คือแร่เหล็กแร่ควอตซ์หนังหยาบแล้วก็ก้อนขนนะครับชนิดผูกมัดกับตัวที่เป็นสีน้ำเงินเนี่ยต้นน้ำแห่งการเติบโตนะครับก็ใช้ผลิต craft ของในอนาคตได้ในขณะที่กล่องสีขาวนี่นะครับจะมีของระดับที่สูงขึ้นไปอีกนะครับจนถึงระดับสีม่วงเลย ซึ่งถ้าจะลง dungeon เมื่อสักครู่นะครับในการหาทรัพยากรให้คุณรับ quest รายวันที่เป็นป่าแห่งการฝึกฝนด้วยนะครับตามระดับเลเวลวันหนึ่งรับไป3ครั้งนะครับก็คือต่อรอบเนี่ยได้1ครั้งแล้วก็พอคุณเสร็จนะครับคุณสามารถส่ง quest แล้วก็รับ quest ต่อได้รวมทั้งหมดนะครับต่อวันเนี่ยก็คือในระดับเลเวลเดียวกันเนี่ยอย่าง30ที่ผมอยู่นะครับก็คือรับ1รับ2รับ3ครั้งละ150ตัวนะครับก็คือใน1ชั่วโมงเนี่ยมันทันอยู่แล้ว คุณจะได้ตัวกล่องนี้เพิ่มนะครับเป็น3กล่องในการสุ่มวัตถุดิบพวกนี้นะครับซึ่งสำคัญมากๆในการ craft ในอนาคตนะครับอีกทั้งยังได้ EXP แล้วก็ตัวทองเสริมเข้าไปด้วยนะ สำหรับ dungeon รายวันทั้ง3 dungeon นี้นะครับปัจจุบันจะมี channel ที่เป็นเพิ่มเข้ามาก็จะมีแค่โมริออนนะครับเพราะว่าคนล่าค่อนข้างเยอะนะครับผมแนะนำว่าให้คุณเข้าไปอ่ะแล้วเปลี่ยน channel เป็น channel 2นะจะค่อนข้างโล่งกว่าเพราะว่าตัวนี้เป็น dungeon ที่คุณจำเป็นจะต้องตีมอนให้ไวแล้วก็ไม่แย่งกับคนอื่นนะครับอีกทั้งนะครับไม่แนะนำให้ตั้งเป็นปาร์ตี้นะเพราะว่าเราจะเน้นเรื่องของการเก็บ item rare เป็นหลักนะครับ ในขณะที่วัตถุดิบนะครับจะมีแค่1 channel แล้วก็ตัวที่เป็น EXP ก็เช่นกันนะครับ แล้วก็ dungeon รายสัปดาห์นะครับตัวนี้จะเป็นวิหารอินเทล่านะครับอันนี้10 ชั่วโมงก็คือคุณพยายามบริหารถ้าคุณมีเวลาเหลือจากไอ้3 dungeon เมื่อกี้นะครับก็มาลงได้วันละ 1-2 ชั่วโมง7 วันต่อสัปดาห์ก็น่าจะลงได้ครบ 10 ชั่วโมงซึ่งความสำคัญของมันนะครับจะมี item ที่ค่อนข้างแพงแล้วก็สำคัญนะครับไล่ไปตามลำดับเลยนะก็คือตัวพาไพรัสโบราณนะครับตัวนี้ก็คือใช้ในการ craft ของระดับสูงนะครับราคาปัจจุบันก็เนี่ย698 เพชรเข้าไปแล้วนะครับขั้นต่ำสุดแล้วก็เราลงมาจะเป็นตัวตาเปลี่ยนอาชีพนะครับใช้ในการเปลี่ยนอาชีพคลาส2ที่เลเวล45นะครับใช้ค่อนข้างเยอะราคาปัจจุบันก็128 เพชรนะครับ อื่นๆก็จะเป็นตัวใบบวกนะครับใบบวกอาวุธใบบวกป้องกันอะไรพวกนี้นะก็ราคาโอเคอยู่ แล้วก็วัตถุดิบ craft นะครับ ในนี้จะมีเหรียญตาเช่นกันนะครับสำหรับยัดสมุดนะ แล้วก็มีราคาขายตลาด ในระดับสูงขึ้นนะครับ ก็จะเป็นวัตถุดิบที่สูงขึ้นไปนะจนถึงระดับสีม่วงเลย แล้วก็สุดท้ายนะครับจะเป็น dungeon พิเศษที่สามารถ PK กันได้ข้ามเซิร์ฟเวอร์โดยไม่มีโทษนะถ้ำน้ำแข็งมาสตาร์เนี่ยจากหลักเลยนะครับก็จะลงไปเพื่อหา สินทรัพย์อย่างหนึ่งนะครับที่ชื่อว่าเหรียญตาผลงานลบนะครับตัวนี้ก็คือได้ทั้งจากการ PVE นะครับฆ่ามอนนะครับแต่ว่าจำกัดต่อวันคือวันละ150,000ในขณะที่ PVP ก็คือ PK นะครับคนข้ามเซิร์ฟเนี่ยก็คือรับได้ไม่จำกัดนะครับจากคนที่เขาเก็บมาแหละมันก็จะ drop ส่วนหนึ่งนะครับเช่นกันนะครับถ้าเกิดเราเป็นฝ่ายถูกฆ่าเราก็จะเสียตัวเหรียญตานี้ไปเรื่อยๆนะ ซึ่งเหรียญตานี้มีความสำคัญยังไงนะครับก็คือมาใช้ในการแลกของที่ป้อมปราการอาวิเลียสได้นะครับในส่วนของ ร้านค้าสมรภูมินะครับตัวนี้นะไอแต้มที่ว่าเนี่ยก็คือหลักๆที่คุณต้องแลกทุกวันนะครับจะเป็นวัตถุดิบพื้นฐานนะครับก็คือใช้ 100,000 ใช้150เนี่ยแลกต่อ1ชิ้นแล้วก็ได้จำกัดก็คือวันละ20นะครับเท่ากับว่ามีแร่เหล็กผูกมัดนะครับแร่ควอตซ์ผูกมัดหนังยาผูกมัดแล้วก็ก้อนขนผูกมัดเนี่ยก็คือได้วันละอย่างละ20เนี่ยเท่ากับว่าต้องใช้ทั้งหมด 3,000 คูณ4นะครับก็คือแต้มตัวนี้นะครับ 12,000 ซึ่งถ้าเกิดเป็นการตีมอนทั่วไปนะครับก็ใช้เวลาประมาณ 1-2 ชั่วโมงนะก็เก็บจำนวนนี้ได้แต่ถ้าเกิดใครจะไป PK ก็ระวังเรื่องความเสี่ยงกันเอาเองนะครับ แล้วก็แน่นอนนะครับเนื่องจากมันเป็น dungeon PK มีโอกาสที่คุณจะตายได้เพราะฉะนั้นให้คุณพก item ชิ้นหนึ่งนะครับไว้ตลอดเวลาก็คือใบม้วนเรียกกับฐานนะครับตัวนี้ใบละ 1,500 นะซื้อมาเสร็จแล้วนะครับคุณวางไว้ที่ช่องที่ 1 แบบของผมเนี่ยจะวางไว้ที่ช่องที่1นะครับ แล้วก็กดใช้ทันทีนะครับเมื่อมีคนมาตีคุณนะไม่แนะนำให้สู้กลับนะครับมันเสียเวลาแล้วค่อยกลับเข้ามาใหม่นะ เพียงเท่านี้คุณก็จะสามารถรักษาเหรียญตาผลงานลบเอาไว้ได้นะครับแค่ไม่ตายเท่านั้นเอง ซึ่งเหรียญตาเนี่ยนอกจากซื้อของนะครับในแต่ละวันให้ครบนะครับวันละ 12,000 เป็นแร่วัตถุดิบพื้นฐานที่ใช้ในการ craft ในอนาคตเนี่ยอื่นๆนะครับถ้าเกิดคุณมีเหลือก็แล้วแต่จะซื้ออะไรก็ได้นะแต่ว่าผมไม่ค่อยแนะนำให้ตัวที่เป็น buff นี่เท่าไหร่นะมันเป็นของใช้แล้วหมดไปนะครับถ้าจะซื้อเก็บก็จะเป็นพวกใบสำหรับลงถ้ำน้ำแข็งมาสตาร์นะครับชั้น 5 ชั้น 6 พวกนี้เก็บไว้ได้นะครับเผื่ออนาคตคุณได้ใช้ ส่วนไอ้ตัวขยายเวลา 30 นาที 100,000 เนี่ยไม่ต้องไปซื้อมันหรอก เพราะว่าจริงๆงานผมว่า 10 ชั่วโมงต่อสัปดาห์เนี่ยก็คือค่อนข้างหนักอยู่นะถ้ามันรวมกับ dungeon รายวันที่คุณต้องเคลียร์ก็คือวันละ 3 ชั่วโมงแล้ว แล้วก็ไปลงไอ้ตัวเก็บตัวนี้นะครับก็จะมีตัวที่เป็นแต่ว่าไอ้ตัวนี้ผมค่อนข้างแนะนำนะในการเก็บตัวที่เป็นเหรียญตาวันละชั่วโมงนะครับค่อนข้างสำคัญนอกจากนั้นนะครับก็จะเป็นพวก item drop คล้ายๆกับไอ้วิหารอิลเทล่าเมื่อกี้ว่าก็ว่าไม่ว่าจะเป็นนะครับตาเปลี่ยนอาชีพตัววัตถุดิบ craft นะครับแล้วก็พาไพรัสนะครับรวมไปถึงตัวอะไรบินก็เป็นวัตถุดิบ craft นะแล้วก็อันนี้จะเป็นชั้น ใบผ่านขั้นสูงนะครับจะมีแค่2ชั้นที่เข้าไม่ได้ตามปกติด้วยทองนะก็จะมี5กับ6แล้วก็ในนี้มันจะมีบอสด้วยแต่ว่าสายฟรีสายเติมน้อยไม่ต้องไปมองถึงบอสก็ได้หลักๆแค่มาฟาร์ม ค่าตัวเหรียญตาแล้วก็ฟาร์ม item rare นะครับ ก็ตามลำดับความสำคัญนะครับก็ถ้าเกิดคุณไม่ได้มีเวลาเยอะนะครับผมแนะนำให้คุณ balance อย่างนี้นะโมริออนนะครับเป็นอันดับแรกเลยลงให้ครบแล้วก็ตัว XP นะครับเพื่อเก็บตัวความชำนาญอาวุธถ้าเวลาเหลือถึงค่อยไปเก็บตัวที่เป็นไอ้ตัวกล่องนะครับตัวนี้สำคัญน้อยสุดแล้วก็อันนี้ ค่อนข้างจะใช้เวลาเยอะนะครับ เพราะฉะนั้น 2 อันนี้อาจจะตัดไปได้นะครับ ลงแค่โมริออน ตัวลง EXP แล้วก็ตัวนี้ค่อนข้างสำคัญคือถ้ำน้ำแข็งมาสตาร์ลงวันละ 1 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็พยายามอย่าตายนะ ในการเก็บเหรียญตาไปแลกวัตถุดิบนะครับค่าพื้นฐานวันละ 20 เดี๋ยวผมจะเข้าทำน้ำแข็งมาสตาร์ให้ดูนะครับ เนี่ยเห็นไหมมันจะมีคนชื่อส้ม ชื่อส้มนี่ก็คือมาจากต่างเซิร์ฟนะครับฆ่าได้เลยโดยไม่ติดโทษนะ แต่ถ้าเกิดเซิร์ฟเดียวกันจะเป็นสีขาวนะครับ แล้วก็จะมีพวกสีแดงที่คอยล่าหัวในการเก็บแต้มนะครับ ก็จะมีทุกหย่อมหญ้าอย่างเงี้ย พยายามอย่าไปอยู่ในแหล่งที่มีสีแดงกับสีส้มนะครับให้อยู่กับคนเซิร์ฟเวอร์เดียวกัน แล้วถ้าเกิดเป็นปาร์ตี้ได้ก็จะช่วยเหลือกันได้นะครับ เวลามีคนมาตีคุณอ่ะ เนี่ยมันก็จะมีบอส แต่อย่างที่บอกคือบอสส่วนใหญ่จะเป็นระดับสุลต่านนะครับ กิลใหญ่ๆเขาล่ากัน แล้วก็หาห้องที่ไม่ค่อยมีคน แต่ว่าส่วนใหญ่จะเป็นแดงกับส้มกันหมดแล้วแหละ เนี่ยแล้วก็พอเริ่มมีคนมาตีคุณแล้วก็แบบจะใกล้ตายคุณสามารถกดใบวาร์ปกลับเมืองนี้ได้เพื่อความปลอดภัยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะลง dungeon โมริออนให้ดูสักนิดนึงแล้วครับ นะครับไปนะครับไปถึงคุณให้ย้าย Channel ก่อนเลยนะเพราะ Channel 2 หลายๆคนยังไม่รู้ด้วยซ้ำนะว่ามี Channel 2 ก็ยังตีแอดกันที่อยู่ที่ Channel 1 นะครับแล้วก็หาพื้นที่โล่งๆนะ เนี่ยมันก็จะพื้นที่กว้างๆประมาณนี้ จริงๆมันก็โล่งหลายจุดนะครับแต่ว่าผมพยายามหาตำแหน่งที่เป็นกระต่ายเยอะๆนะครับเพราะว่าเขาบอกว่ากระต่ายมันได้ค่อนข้าง drop ง่ายนะครับ เนี่ยแล้วก็พอคุณเริ่มเก่งนะเลเวลสูงแล้วก็มี skill ระดับสูงนะครับอย่างของผมอ่ะมี skill ตัวที่เป็นระดับสีฟ้าแล้วอันนี้ค่อนข้างแรงอ่ะมาช่วยย่นเวลาได้นะครับรวมไปถึงพวกอุปกรณ์ด้วยนะแฟชั่นสัตว์ขี่แล้วก็อุปกรณ์นะครับสีฟ้าสีเขียวก็ว่ากันไปนะในนี้นะครับให้คุณกด buff ตัวที่เป็นเพิ่มความเร็วโจมตีนะครับ เนี่ยพอมีคนมาแย่งให้คุณย้ายที่นะ ใน buff หลักๆนะครับที่ต้องกดก็คือ buff ความเร็วโจมตีตอนนี้ซื้อได้จากร้านอนละ800นะครับแล้วก็อื่นก็จะเป็นพวกเพิ่ม damage สีเขียวแล้วก็ buff อาหารนะครับตามสาย รวมไปถึงตัวที่เป็นเพิ่มแม่นนี่ไม่ต้องก็ได้เพราะว่าส่วนใหญ่ตามระดับเลเวลคุณอยู่แล้วอะ นี่ก็ฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับวันหนึ่ง พยายามอย่าไปทับที่คนอื่นนะเลือกที่ว่างๆแล้วคุณจะได้โมริออนนะครับในการนำไปขายได้ ทั้งหมดก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ dungeon รายวัน3 dungeon รายสัปดาห์2 dungeon นะครับที่ระดับความสำคัญก็ตามที่บอกไปเลยนะครับสำหรับวันนี้ผม PICz ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ